ซื้อ External Hard Disk มาใหม่แต่ต่อดูทางทีวีไม่ได้ทำยังไงนะคะ ง่ายๆเพียงแค่2ขั้นตอนนะคะ โดยการใช้โปรแกรม MiniTool นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู กดยังไงก็เข้าดูไม่ได้นะคะ
ไม่ว่าจะกดอะไรก็เข้าไม่ได้ มันไม่อ่านเลยนะคะ
เนี่ย รุ่นก่อนๆนะคะ External Hard Disk เนี่ย เปิดได้ไม่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Seagate หรือ Western นะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาพัฒนามาให้มัน ทำงานได้ทั้งระบบ Windows แล้วก็ Mac นะคะ แต่ว่าดัน ต่อเข้าดูทางทีวีไม่ได้นะคะ เราก็อุตส่าห์ซื้อมาเพื่อจะเซฟหนังนะคะ ไปดูทางทีวีแต่ดันไม่ได้ซะงั้น ก็มีวิธีแก้ไขดังนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปโหลดโปรแกรมก่อนนะคะ โปรแกรม MiniTool Partition Wizard นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะ search จาก Google ก็ได้นะคะ พิมพ์เข้าไปว่า MiniTool MiniTool กดเข้าไปที่ลิงก์แรกนะคะ ไปที่ Partition Wizard นะคะ ดาวน์โหลดฟรีแวร์นะคะ ไปที่ MBR หรือว่า VSP GPT นะคะ จะดาวน์โหลดตรงฟรีดาวน์โหลดหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะคะ เสร็จแล้วขอเตือนก่อนนะคะสำหรับ การแปลงไฟล์นะคะ มันจะมีการ format ไฟล์ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมสำรองข้อมูลจาก external hard disk เราไว้ในคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ไม่งั้นข้อมูลเราอาจจะหายหมดนะคะ เราจะทำ2ขั้นตอนนะคะ คือ 1 เปลี่ยน GPT นะคะ ให้เป็น MBR นะคะ 2 แล้วก็เปลี่ยนไฟล์ exFAT เนี่ยให้เป็น NTFS นะคะ สมมติว่าของเรามันเป็น MBR แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนแค่ exFAT นะคะ ให้เป็น NTFS นะคะ เราจะมีการ format ไฟล์นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าลืมสำรองข้อมูล ใน external hard disk นะคะ ไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อน ไม่งั้น ไฟล์ข้อมูลเราจะหายหมดนะคะ ซึ่งขอเตือนก่อนสำหรับคนที่ใช้ Mac รุ่นใหม่ๆเนี่ย external hard disk เนี่ยมันใช้ทั้งระบบ Windows แล้วก็ Mac ได้นะคะ แต่ว่าถ้า แปลงจากไฟล์ exFAT เนี่ยไปเป็น NTFS เนี่ย มันอาจจะใช้กับ MacBook ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนคนที่ใช้ Mac ก็ต้องระวังตรงส่วนนี้นะคะ อาจจะต้องไปหาวิธีอื่นนะคะ หรืออาจถ้าไฟล์ NTFS เปิดเข้าใน Mac ได้นะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้ค่ะ เราเริ่มทำกันเลย อันนี้เป็น MBR แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่ exFAT นะคะ อย่าทำผิดดิสนะคะ ไม่งั้นอ่ะ บางทีเราอาจจะ อันนี้ของเป็นของคอมนะคะ อันนี้เราจะแปลงตรงนี้นะคะ2 เทราไบต์ของเราเนี่ย เป็น external hard disk นะคะ เราไปที่ format นะคะ format แล้วเราก็เปลี่ยน มันมีให้เลือกเยอะนะคะเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น NTFS นะคะ เรากดโอเค แล้วก็กด apply ตรงนี้ค่ะ apply กด yes นะคะ รอแป๊บหนึ่ง กดโอเคอะค่ะ ของเราก็เปลี่ยนเป็น NTFS แล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ง่ายๆค่ะ เราลองไปเช็คดู หลังจากที่เราแปลงไฟล์นะคะ แล้วก็ก๊อปข้อมูลที่เราสำรองไว้ในคอมพิวเตอร์เข้า external hard disk เรานะคะ แล้วก็เซฟหนังที่เราอยากจะดูเนี่ย ไปลองดูเปิดดูนะคะ นี่นะคะ เปิดดูได้แล้ว คราวนี้เล่นได้แล้วนะคะ